สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับ ขออนุญาตนะ เช็คอินหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ขับรถไปขับรถมาครับ ทีแรกจะบอก จะแวะ ที่ เขาค้อก่อนนะฮะ แต่ขับไปขับมาครับพี่น้อง มาโผล่ที่นี่เลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโผล่ที่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมมาโผล่ที่ไหน <laughs> เดี๋ยวพี่ๆน้องก็จะงงครับ จะงงว่าผมมาโผล่ที่นี่ได้ไงนะ ดูนี่ครับ ดูดู นี่ฮะ โอ้สวัสดีเชียงคานครับผม อันนี้เราก็มาอยู่ที่เชียงคานนะครับ นี่ครับ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาน นะฮะ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อมาดูกันครับว่า ผมจะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ไหนมั่งนะฮะพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะครับ แต่วันนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอพาพี่ๆน้องๆมาเที่ยวถนนคนเดินที่ อำเภอเชียงคานนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงคานนะ อืม อ่า อันนี้ก็มาถึงเชียงคานนะครับ มาถึงได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็หา ที่พักหาโรงแรมได้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ตอนนี้ก็ ทาง เชียงคานนี้ก็ อ่า เตรียมตัวจัดงานนะฮะ เตรียมตัวจัดงาน เขาดาวถนนคนเดินนะครับ ก็งานประจำปีของอำเภอเชียงคานนะ ตอนนี้ สาวๆก็พากันมาเดิน อ่า เดินเดินนะครับ
เลือกเลยสวยนะ
เดี๋ยวจะพากัน
ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
สนใจอะไรดูดูเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มหาเรื่องเสียตังค์แล้วครับ เริ่มหาเรื่องเสียตังค์แล้ว
มาดูใหม่นะครับ
อืม
เลือกเลยครับ อีกสองวันอุณหภูมิลดลงนะครับสี่ถึงหกองศานะครับ
นะ อีกสองวันนะครับ
อีกสองวันครับ ใส่เขาดาวพอดีเลย
อ๋อ
หนาวนะครับสี่ถึงหกองศานี่
เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าของแฟชั่น ผู้หญิงนะฮะ
ร้อยเดียวทุกแบบเลยนะครับ ร้อยเดียว
เอาแล้ว เอาแล้ว อุปกรณ์ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ยังเงียบๆหน่อย เนื่องจากว่า อ่า การท่องเที่ยวของเรานี่ก็ มันมากระทบกระทั่งเข้ากับสภาวะ โรคระบาดเนาะ ก็เลยทำให้ ผู้คน อ่าหลายๆพื้นที่นะครับไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงไม่ได้อยู่ในพื้นที่อันตรายก็ อ่าไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมรักษา อ่าสุขภาพตัวเองนะฮะดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ป้องกันตัวเองจากอ่าโรคนะฮะ อันนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะครับที่อำเภอเชียงคาน ขณะที่ผมขับรถมานี่ โอ้กว่าจะ จองโรงแรมได้นะครับกว่าจะหาโรงแรมได้ แล้วก็รถรถในเขตพื้นที่นี่มีแต่ป้ายทะเบียนมาจากกรุงเทพทั้งนั้นเลย นะฮะ นี่ก็ น้องอุ้มกับน้องปานก็ ดูเสื้อผ้าใหญ่เลย เห็นเสื้อผ้าถูกใจนะวัยรุ่นครับวัยรุ่น นี่ก็หิวข้าวครับออกมาหาซื้อของกินครับ ออกมาเดินสักพักหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมทะเลหมอกนะครับ ชมทะเลหมอกแล้วก็อ่า ไปที่สกายวอล์กนะครับสกายวอล์ก ก็คือ อ่าแลนด์มาร์คของเมืองเชียงคานนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมนะครับ มาครับ เดินทาง ดูต่อครับ เดินดูของกันต่อเนื่องจากว่า เขาไม่ชอบนะครับอ่าข้างหลังแผงขายของนี่ก็คือจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่าเรามาตอนกลางคืนก็ไม่ได้ไปถ่ายให้เห็นนะครับแม่น้ำโขง อันนี้ก็จะเดิน หาดูของกันนะฮะ อันนี้เขาน่าจะให้เช่านะ อีซุดีแม็ก ผลิตภัณฑ์เคลือบ เคลือบสีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ไปแพนกล้องให้ดูนะว่า มันเป็นแม่น้ำโขงนะ เป็นแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวจะไปดู นี่ครับ อ๋อมีต้น อ่าตะเคียนด้วยนะครับมีแม่ตะเคียนด้วย ก็ สาธุครับ ลูกหลานมาเที่ยวเดินทางมาเที่ยวก็ขอให้ แม่ตะเคียนช่วยคุ้มครองลูกหลานนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับแม่ตะเคียนครับแม่ตะเคียน ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ เราก็ไม่ไม่ควรจะลบหลู่นะ อู้นี่ครับ เขาจะทำเขาทำการไหลเรือไฟนะ นี่ ตอนนี้ก็แต่ง แต่งเรือไฟเรียบร้อยนะฮะนี่ นี่ก็คือ แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นสปป.ลาว ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งไทยเรานะครับก็ พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวานะอันนั้นเขาเรียกฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนู้นเขาเรียกฝั่งซ้าย เราก็จะอยู่ฝั่งขวา เหมือนญาติพี่น้องกันครับ ก็ ฝั่งบ้านเมืองเขาก็จะออกเงียบๆนะครับออกเงียบๆดูสงบสงบ ฝั่งบ้านเราก็จะคึกคื้นด้วย ระบบ ไฟแสงสีเสียงนะ อันนี้ก็อยู่นี่ครับ ก็ปล่อยสาวๆเดินไปก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวนะฮะมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ นี่ครับผม อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับนี่ เห็นไหม ก็ คือ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยนะ <laughs> ค่ำไหนนอนนั่นนะ <laughs> นี่ครับผม พรุ่งนี้ก็หลังจากเที่ยวที่เชียงคานเสร็จเที่ยวที่เมืองเลยเสร็จก็น่าจะไปโผล่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็เอาแค่หอมปากหอมคอนะ นี่นะครับ ก็ ใครที่เป็น เอฟ ซี ทางเชียงคานก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืม อ่าคอมเมนต์นะคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ อันนี้ก็ยกมือสาธุครับสาธุ แม่ตะเคียนครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเผื่อแม่ตะเคียนจะให้โชคใครนะครับ ก็ดูเอานะครับดูเอาดูเอาเผื่อใครเห็น เลขอะไรใน อ่าโทรศัพท์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ลบหลู่เนาะ เรา อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือ ใครตาดีก็ได้นะฮะ ใครตาดีก็จะได้ของดีจากแม่ตะเคียนไปนะครับ นะครับ ก็ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ อ่าอำเภอเชียงคานจังหวัดบึงกาฬนะครับอืม ก็ ขอให้แม่ตะเคียนช่วยปกปักรักษาลูกหลานด้วยนะครับ ขอให้ลูกหลานเดินทางโดยปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อครับเดินกันไปต่อไม่รู้ว่า สาวๆตามหาผมแล้วยัง อ่ะ นี่มี แขกชาวต่างชาติด้วยนะครับ ถึงไหนกันละ
अरे यार please man.
ถึงไหนกันเนาะ ไม่รู้เขาพูดอะไรกันนะครับ ฟังไม่ออกครับ เดี๋ยวไปเดินหาสาวๆก่อนครับ ไม่รู้อยู่ไหนกันแล้วนะ ถ้าเขาหาผมไม่เจอเขาก็ต้องโทรหาผมแหละครับ